ขอบคุณสำหรับการกดไลค์และกดติดตามช่องครับ ในวันที่คุณเหนื่อยล้าจากโลกภายนอก วันที่เจ้านายดุด่า หรือวันที่ไม่มีใครเข้าใจ เพียงแค่คุณไขกุญแจเข้าบ้าน ก็มีสิ่งมีชีวิตหนึ่ง วิ่งกระดิกหางมาต้อนรับคุณด้วยความดีใจ ราวกับว่าคุณคือโลกทั้งใบของเขา คุณเคยสงสัยไหมครับว่า ความรักที่บริสุทธิ์ขนาดนี้มาจากไหน และการที่เราได้ดูแลเขาในชาตินี้ แท้จริงแล้วคือบุญสัมพันธ์แบบใด วันนี้เราจะมาไขความลับกันครับ ว่าเพื่อนสี่ขาตัวน้อยนี้ เข้ามาเพื่อสอนอะไรเรา และเขาคือใครกันแน่ในวงจรแห่งวัฏฏะสงสาร ก่อนจะไปฟังเรื่องราวในอดีต เรามาดูความมหัศจรรย์ของสุนัขในมุมมองของพลังงานกันก่อนครับ สุนัขเป็นสัตว์ที่มีสัญชาตญาณพิเศษในการรับรู้อารมณ์ของมนุษย์ เวลาเราเศร้า เขาจะมานั่งข้างๆ เวลาเราโกรธ เขาจะหงอยลง หรือเวลาเราป่วย เขาจะมานอนเฝ้า ในทางจิตวิญญาณ เชื่อว่าสุนัขเป็นสัตว์ที่มีความผูกพันกับความกตัญญูสูงมาก การที่เขาได้มาเกิดเป็นสุนัขในบ้านเรา ได้รับการเลี้ยงดูจากเรา ส่วนหนึ่งมาจากบุญสัมพันธ์ที่เคยเกื้อกูลกันมา บางตำราเชื่อว่า เขาอาจเคยเป็นญาติมิตรที่พลัดพราก แล้วด้วยเศษกรรมบางอย่างทำให้ต้องมาเกิดในภพภูมิเดรัจฉาน แต่ด้วยแรงผูกพันจึงดึงดูดให้มาอยู่ใกล้ชิดเราอีกครั้ง เพื่อให้เราได้ช่วยเหลือเขา และเขาก็ได้ตอบแทนเราด้วยความจงรักภักดี ดังนั้นการเลี้ยงดูเขาให้ดีจึงเปรียบเสมือนการสงเคราะห์ญาติมิตรในอดีตชาติ ซึ่งเป็นบุญกุศลอย่างหนึ่ง จุดเด่นที่สุดของสุนัขที่มนุษย์ควรเรียนรู้ และถือเป็นธรรมะข้อใหญ่คือ ความรักที่ไร้เงื่อนไขครับ มนุษย์เรารักกันมักมีเงื่อนไข รักเพราะเขารวย รักเพราะเขาสวย หรือรักเพราะเขาดีกับเรา แต่สุนัขรักเจ้าของ ไม่ว่าเจ้าของจะยากจนแค่ไหน หน้าตาเป็นอย่างไร หรือแม้แต่ดุเขาแค่ไหน เพียงแค่เจ้าของเป่าปากเรียก เขาพร้อมจะวิ่งมาหาทันทีด้วยความดีใจ การได้สัมผัสความรักแบบนี้ทุกวันจะช่วยบำบัดจิตใจของผู้เลี้ยงให้อ่อนโยนลง เราจะเริ่มเรียนรู้ที่จะรักคนอื่นโดยไม่หวังผลตอบแทนบ้าง การซึมซับกระแสเมตตานี้ คืออานิสงส์ข้อแรกที่เห็นได้ชัดเจนที่สุด ทำให้คนเลี้ยงสุนัขมักจะเป็นคนขี้สงสารและจิตใจดี
นอกจากเรื่องความรักแล้ว สุนัขยังเป็นผู้คุ้มครองทั้งทางกายและทางใจครับ ในสมัยโบราณ เราเลี้ยงสุนัขไว้เฝ้าบ้าน ป้องกันโจรผู้ร้าย นี่คืออานิสงส์เรื่องความปลอดภัย แต่ในทางความเชื่อ สุนัขบางตัวมีสัมผัสที่ 6 สามารถเห่าเตือนภัยที่มองไม่เห็น หรือสิ่งอัปมงคลไม่ให้เข้าบ้านได้ มีเรื่องเล่ามากมายเกี่ยวกับสุนัขที่เห่าไล่สิ่งลี้ลับ หรือยอมสละชีวิตเพื่อปกป้องเจ้าของจากงูเงี้ยวเขี้ยวขอ ความกล้าหาญของสุนัขที่ยอมตายแทนเจ้าของได้ เป็นสิ่งที่น่าสรรเสริญ และสะท้อนให้เห็นว่า ดวงจิตของพวกเขานั้นยิ่งใหญ่กว่ารูปลักษณ์ภายนอกที่เป็นสัตว์เดรัจฉานเสียอีก การมีสิ่งมีชีวิตที่พร้อมปกป้องเราขนาดนี้อยู่ข้างกาย ย่อมสร้างความอุ่นใจและพลังงานบวกให้กับบ้านอย่างมหาศาล เพื่อให้เห็นภาพอานิสงส์ของการเลี้ยงสุนัข และความผูกพันข้ามภพชาติที่ชัดเจนที่สุด ผมขอนำท่านย้อนเวลากลับไปในสมัยพุทธกาล มีเรื่องเล่าที่โด่งดังมากในพระไตรปิฎกเกี่ยวกับเทพบุตรองค์หนึ่งที่มีชื่อว่า โคสกเทพบุตร ก่อนที่จะมาเป็นเทพบุตรผู้มีเสียงไพเราะกังวาน ท่านไม่ได้เกิดเป็นมนุษย์นะครับ แต่ในอดีตชาติท่านเกิดเป็นสุนัขธรรมดาธรรมดาตัวหนึ่งที่อาศัยอยู่กับนายพราน แต่ความพิเศษของสุนัขตัวนี้คือ มันมีความเลื่อมใสและผูกพันกับพระปัจเจกพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าประเภทหนึ่งที่ตรัสรู้เองแต่ไม่สอนใคร เรื่องราวของสุนัขตัวนี้เป็นตำนานที่พิสูจน์ว่า สัตว์เดรัจฉานก็สามารถไปสวรรค์ได้ด้วยจิตที่บริสุทธิ์ เรื่องมีอยู่ว่านายพรานเจ้าของสุนัขมีหน้าที่คอยอุปฐากดูแลพระปัจเจกพุทธเจ้าที่มาพักอาศัยอยู่ในถ้ำกลางป่า ทุกวันนายพรานจะพาสุนัขตัวนี้เดินไปส่งอาหารให้พระปัจเจกพุทธเจ้า สุนัขตัวนี้แสนรู้มากครับ มันจะคอยวิ่งนำหน้าเพื่อเคลียร์ทาง หากมีสัตว์ร้าย มีเสือ หรือมีหมี ขวางอยู่ มันจะเห่าเสียงดังลั่นป่า เพื่อไล่สัตว์ร้ายเหล่านั้นให้หนีไป เพื่อปกป้องพระปัจเจกพุทธเจ้าและนายพรานให้ปลอดภัย การเห่าของมันไม่ได้เห่าด้วยความดุร้ายก้าวร้าว แต่เห่าด้วยความรักและความห่วงใยในพระผู้ทรงศีล จิตของมันจดจ่ออยู่กับการคุ้มครองพระรัตนตรัย นี่คือกุศลกรรมที่ยิ่งใหญ่ที่ทำด้วยกายและวาจาของสัตว์เดรัจฉาน วันเวลาผ่านไป ความผูกพันระหว่างสุนัขกับพระปัจเจกพุทธเจ้าก็แน่นแฟ้นขึ้น วันหนึ่ง สุนัขรู้หน้าที่ถึงขนาดว่า แค่นายพรานพูดว่า ไปนิมนต์พระมา สุนัขก็จะวิ่งไปที่ถ้ำ เห่าเรียก แล้วเดินนำทางพระปัจเจกพุทธเจ้ามาที่บ้านนายพรานเองได้ มันจะคอยเดินคลอเคลีย คอยดูแลความปลอดภัยไม่ห่าง จนกระทั่งถึงเวลาที่พระปัจเจกพุทธเจ้าต้องย้ายสถานที่ไปจำพรรษาที่อื่น ท่านจำเป็นต้องเหาะไปในอากาศเพื่อข้ามไปยังอีกฝั่งหนึ่ง วินาทีแห่งการจากลานั้น บีบหัวใจสุนัขผู้ซื่อสัตย์ตัวนี้อย่างที่สุด
ขณะที่พระปัจเจกพุทธเจ้าเหาะลอยขึ้นไปบนท้องฟ้า เจ้าสุนัขแสนรู้ตัวนั้นยืนมองตามด้วยความอาลัยอาวรณ์ มันส่งเสียงเห่าหอนเรียกหาด้วยความรักสุดหัวใจ สายตาจับจ้องไปที่ร่างของพระปัจเจกพุทธเจ้าจนลับสายตา ทันใดนั้นเอง ด้วยความรักที่ท่วมท้นและความเสียใจอย่างรุนแรงที่ต้องพลัดพรากจากผู้มีพระคุณ หัวใจของสุนัขตัวนั้นก็แตกสลายและขาดใจตายลงตรงนั้นทันที ท่านผู้ฟังครับ ความตายนี้ไม่ได้เกิดจากโรคภัย แต่เกิดจากจิตที่ผูกพันในกุศลอย่างแรงกล้า ความรัก ความภักดีที่บริสุทธิ์นำพาดวงจิตของสุนัขตัวนั้น พุ่งตรงไปจุติบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ทันที เมื่อไปเกิดบนสวรรค์ เขาไม่ได้เป็นสุนัขเทวดานะครับ แต่กลายเป็นเทพบุตรรูปงาม มีนามว่า โคสกเทพบุตร แปลว่า เทพบุตรผู้มีเสียงกึกก้อง ร่างกายประดับด้วยทิพยสมบัติมากมาย แต่สิ่งที่พิเศษที่สุดคือ เสียงของท่าน เสียงพูดของโคสกเทพบุตรนั้นไพเราะกังวาน ดังก้องไปทั่วสวรรค์ ใครได้ยินก็ต้องหลงใหล พระพุทธองค์ทรงเฉลยว่า อานิสงส์นี้เกิดจากในชาติที่เป็นสุนัข เขาได้ใช้เสียงเห่าเพื่อปกป้องและแสดงความรักต่อพระปัจเจกพุทธเจ้า เสียงเห่าที่ดูหนวกหูในโลกมนุษย์ แต่เมื่อออกมาจากเจตนาที่บริสุทธิ์และเป็นกุศล กลับกลายเป็นเหตุให้ได้เสียงทิพย์ในสวรรค์ จากเรื่องเล่าของโคสกเทพบุตร สอนให้เราเห็นความจริงที่สำคัญมากครับ ว่าจิตใจที่บริสุทธิ์ไม่จำกัดรูปร่าง แม้จะอยู่ในร่างสุนัขที่ต้อยต่ำ แต่หากมีจิตใจที่สูงส่ง มีความจงรักภักดี และมีความเลื่อมใสในผู้ทรงศีล ก็สามารถยกระดับจิตวิญญาณได้สูงกว่ามนุษย์บางคนเสียอีก สำหรับเราผู้เป็นเจ้าของสุนัข นี่คือบทเรียนสำคัญครับ สุนัขที่บ้านของท่านอาจกำลังสะสมบุญบารมีไปพร้อมกับท่าน เวลาท่านสวดมนต์แล้วเขามานอนเฝ้า หรือเวลาท่านใส่บาตรแล้วเขาเดินตาม นั่นเขากำลังซึมซับกระแสบุญอยู่ ท่านคือสะพานบุญให้กับเขา ช่วยนำทางเขาให้พ้นจากภพเดรัจฉานในชาติหน้า เรามาดูอานิสงส์ในปัจจุบันขณะที่เราเลี้ยงเขากันบ้างครับ การเลี้ยงสุนัขคือการฝึกทานบารมีในชีวิตประจำวัน ทุกครั้งที่ท่านตักข้าวให้เขา เทน้ำให้เขากิน หรือหาขนมมาให้เขา นั่นคือการให้ทานแก่สัตว์เดรัจฉาน พระพุทธเจ้าตรัสว่า การให้ทานแก่สัตว์เดรัจฉาน ย่อมมีอานิสงส์100 เท่า แม้จะน้อยกว่าให้คน แต่ก็เป็นบุญ และที่สำคัญคือ เป็นการให้ที่บริสุทธิ์ใจที่สุด เพราะเราไม่หวังผลตอบแทน ว่าหมาจะมาช่วยเราทำธุรกิจ หรือหมาจะให้เงินเราคืน เราให้เพราะอยากให้เขาอิ่ม การฝึกจิตให้เป็นผู้ให้แบบไม่หวังผลทุกวันทุกวัน จะขัดเกลาความตระหนี่ออกจากใจเราโดยไม่รู้ตัว
ต่อมาคือการฝึกขันติบารมีหรือความอดทนครับ ใครเลี้ยงหมาจะรู้ดีว่าต้องใช้ความอดทนสูงมาก ทั้งตอนฝึกขับถ่าย ตอนเขาซนกัดรองเท้าพัง หรือตอนที่เขาเจ็บป่วย แล้วเราต้องเช็ดอึเช็ดฉี่ให้ ความหงุดหงิดจะเกิดขึ้นแน่นอนครับ แต่ถ้าท่านเปลี่ยนมุมมองว่า นี่คือแบบฝึกหัดความอดทน เมื่อท่านระงับความโกรธได้ และให้อภัยในความไร้เดียงสาของเขาได้ ใจท่านจะเย็นลง ท่านจะเป็นคนที่มีความอดกลั้นสูงขึ้น ซึ่งคุณสมบัตินี้จะติดตัวท่านไปใช้กับการทำงาน และการใช้ชีวิตร่วมกับคนอื่นในสังคมได้ดีเยี่ยม อานิสงส์ต่อมาคือการฝึกสติ และการอยู่กับปัจจุบันครับ สุนัขเป็นสัตว์ที่ไม่กังวลเรื่องอดีต และไม่เครียดเรื่องอนาคต เขามีความสุขอยู่กับตอนนี้เสมอ เวลาเขาเล่นบอล เขาก็ทุ่มเททั้งตัว เวลาเขากิน เขาก็มีความสุขสุดๆ การเลี้ยงสุนัขสอนให้เราวางโทรศัพท์มือถือ วางเรื่องงาน แล้วหันมาสนใจสิ่งตรงหน้า การพาสุนัขไปเดินเล่น คือการทำสมาธิเคลื่อนไหวอย่างหนึ่ง เราจะจดจ่ออยู่กับการก้าวเดิน อยู่กับลมหายใจ และอยู่กับความสุขง่ายๆ ข้างทาง สุนัขคือครูที่สอนวิชาความสุขในปัจจุบันขณะให้เราได้ดีที่สุด ในมุมของกฎแห่งกรรม มีข้อควรระวังที่ต้องพูดถึงครับ การเลี้ยงสุนัขคือดาบสองคม หากเลี้ยงดีเป็นบุญ แต่หากเลี้ยงทิ้งขว้าง หรือทำร้ายทารุณ เป็นบาปมหันต์ การตีสุนัขด้วยความโกรธ หรือปล่อยให้เขาอดอยาก เป็นการสร้างเจ้ากรรมนายเวรขึ้นมาใหม่ในบ้านตัวเอง แรงอาฆาตของสัตว์ที่ซื่อสัตย์นั้นน่ากลัวมาก และเศษกรรมจากการเบียดเบียนสัตว์ จะส่งผลให้ผู้ทำมีสุขภาพไม่ดี อายุสั้น หรือมักถูกเบียดเบียนในรูปแบบต่างๆ ดังนั้น หากตัดสินใจเลี้ยงแล้ว ต้องรับผิดชอบหนึ่งชีวิตนี้ให้ดีที่สุด จนกว่าจะสิ้นอายุขัย
มีคำถามว่า ถ้าหมาตาย เราจะทำบุญให้เขาได้ไหม คำตอบคือ ได้แน่นอนครับ และควรทำอย่างยิ่ง เมื่อสุนัขแสนรักจากไป ให้ท่านทำสังฆทาน ปล่อยปลา หรือบริจาคทาน แล้วกรวดน้ำอุทิศเจาะจงให้เขา โดยระบุชื่อของเขา แม้ชื่อเป็นสมมุติ แต่จิตเราจำได้ บอกกล่าวว่า ขอให้บุญนี้จงสำเร็จแก่ ชื่อสุนัข ขอให้เธอจงไปสู่ภพภูมิที่ดี พ้นจากความเป็นเดรัจฉาน หากเขายังวนเวียนอยู่ บุญนี้จะเป็นอาหารทิพย์ให้เขา หากเขาไปเกิดแล้ว บุญนี้จะหนุนนำให้เขามีความสุขยิ่งขึ้น สายใยแห่งบุญจะเชื่อมถึงกันเสมอ ความสัมพันธ์ระหว่างคนกับสุนัข ยังสอนเราเรื่องการปล่อยวางและมรณานุสติครับ อายุขัยของสุนัขสั้นกว่าเรามาก เฉลี่ยเพียง 10-15 ปี การเลี้ยงสุนัขหนึ่งตัว คือการเรียนรู้วงจรชีวิต เกิด แก่ เจ็บ ตาย อย่างรวดรัด เราจะได้เห็นเขาตั้งแต่ตัวเล็กๆ จนเติบโต จนแก่เฒ่าและจากไป การได้ดูแลเขาในวาระสุดท้าย คือการเรียนรู้ความจริงของสังขาร และฝึกใจให้ยอมรับความพลัดพราก น้ำตาที่เราเสียไปกับเขา จะชำระล้างจิตใจให้เราเข้าใจโลก และเห็นคุณค่าของเวลาที่เหลืออยู่กับคนที่เรารักคนอื่นๆ มากขึ้น สรุปแล้ว อานิสงส์ของการเลี้ยงสุนัขมีมากมายมหาศาลครับ ทั้งการฝึกเป็นผู้ให้ ทาน การรักษาใจให้เมตตา ศีล หรือภาวนา และการเรียนรู้สัจธรรมของชีวิต ปัญญา เขาไม่ได้มาเป็นภาระ แต่เขามาเป็นกัลยาณมิตรในร่างสัตว์เดรัจฉาน ที่มาช่วยเติมเต็มส่วนที่ขาดหายในใจเรา และช่วยดึงความเป็นมนุษย์ที่อ่อนโยนที่สุดของเราออกมา ใครที่เลี้ยงสุนัขอยู่ จงภูมิใจเถิดครับว่า ท่านกำลังสะสมแต้มบุญในทุกๆวันที่ท่านลูบหัวเขาและให้ข้าวเขากิน หวังว่าเรื่องราวของโฆสกเทพบุตร และแง่คิดต่างๆ จะทำให้ท่านกลับไปกอดน้องหมาที่บ้านได้แน่นขึ้น และมองแววตาเขาด้วยความเข้าใจที่ลึกซึ้งกว่าเดิม ดูแลเขาให้ดีที่สุดในช่วงเวลาสั้นๆ ที่ได้อยู่ด้วยกัน เพราะสำหรับโลกใบนี้ เขาอาจเป็นแค่สุนัขตัวหนึ่ง แต่สำหรับสุนัขตัวหนึ่ง ท่านคือโลกทั้งใบของเขา ขอให้ความรักและความเมตตาที่ท่านมอบให้เพื่อนร่วมโลกตัวน้อยนี้ ส่งผลดลบันดาลให้ท่านมีความสุขความเจริญ และมีจิตใจที่ผ่องใส เปี่ยมด้วยเมตตาธรรมตลอดไป สวัสดีครับ